โอ้โห
ว้าวอาจารย์โชว์สายเปย์ เดี๋ยววันนี้นะคะเราจะไม่เอากลับบ้านค่ะเดี๋ยวเราจะมาแจกน้องๆกันต่อค่ะ
มึงถามกูยังวะ
เอาเหรอ
มึงถามกูก่อนดิ มึงถามกูด้วยดิถ้ามึงให้แล้วกูไม่ให้นี่อายเลยนะ
อ๋อไม่ปรึกษากัน
คนนี้เขาไม่ใช่ใครเขาคือลูกชายทัพทิมที่หายไป โอ้ย เฮ้ยชื่อคล้องกับทีมงานอีกแล้ว
ไม่มีใครรักไม่เป็นไร ถูกหักหลังไม่เป็นไร อาจารย์โชนี่ไงจะรักเองรักดีดียังมี อยู่ที่บ้านอาจารย์โช
ตัวอย่างที่ดีนั้นมีค่า มากกว่าคำสอน ปฏิบัติให้เห็นทำตนให้เป็นตัวอย่างทุกตอน ริเริ่มโครงการสอนน้องแทนคุณแผ่นดิน ในถิ่นทุรกันดารและเป็นครูผู้ให้รวมทั้งโครงการให้เธออิ่มเพื่อประชาชนทุกชุมชน
ไม่มีใครรักไม่เป็นไร ถูกหักหลังไม่เป็นไร อาจารย์โชนี่ไงจะรักเองรักดีดียังมี อยู่ที่บ้านอาจารย์โช สอนให้เ
ธอได้รู้ว่า ดวงชะตาจงอย่าสน มีความเพียรเป็นนิจลิขิตแห่งฟ้าหรือจะสู่มานะตน ขยันประหยัดซื่อสัตย์บวกกับความอดทน จะพ้นจากความยากจนไปชั่วนิจนิรันดร์คืนคมดีสู่สังคมต่อลมหายใจคนที่ใกล้หมดลม
ไม่มีใครรักไม่เป็นไร ถูกหักหลังไม่เป็นไร AcharnCho นี่ไงจะรักเอง รักดีดีอย่างนี้ อยู่ที่บ้านAcharnCho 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 รักดีดีอย่างนี้ อยู่ที่บ้านAcharnCho ไม่มีใครรักไม่เป็นไร ถูกหักหลังไม่เป็นไร
AcharnCho นี่ไงจะรักเอง รักดีดียังมี อยู่ที่บ้านAcharnCho ตัวอย่างที่ดีนั้นมีค่า มากกว่าคำสอน ปฏิบัติให้เห็นทำตนให้เป็นตัวอย่างทุกตอน ริเริ่มโครงการสอนน้องแทนคุณแผ่นดิน ในถิ่นทุรกันดารและเป็นครูผู้ให้ รวมทั้งโครงการให้เธออิ่มเพื่อประชาชนทุกชุมชน
ไม่มีใครรักไม่เป็นไรถูกหักหลังไม่เป็นไร
อาจารย์โชนี่ไงจะรักเอง รักดีๆอย่างนี้ อยู่ที่บ้านอาจารย์โช สอนให้เธอได้รู้ว่า ดวงชะตาจงอย่าสน มีความเพียรเป็นนิจ
สอนน้องแทนคุณแผ่นดินนะคะท่านอาจารย์โชของเรานั้น
ลิขิตแห่งฟ้า
ได้ทำมานานแล้วนะคะ
จะสู้มานะต่อ
ยาวนานกว่า 20 ปีค่ะ
ขยันประหยัดซื่อสัตย์
โอ้โห
ใช่ค่ะ
บวกกับความอดทน
อันนี้คืออะไรคะสาวพาว
จะพ้นจากความยากจนไปชีวิตนี้ครัน
อันนี้จะเป็นจะบอกว่าเป็นสิ่งสำคัญเลยค่ะ
คือคน
โอ้โ
อันนี้จะเป็น
ดีสู่สังคม
ห
เครื่องทำน้ำเย็นให้กับน้อง
ต่อลมหายใจ คนที่
ว้าวต้องว้าวเลยใช่ไหมคะ
ๆต้องว้าวค่ะ
ค่ะ
และที่สำคัญนะคะ จะบอกว่าที่นี่ ปัจจัยหลักๆเลยคือน้ำ
อาจารย์โชนี่ไงจะรักเองรัก
ถูกต้องค่ะทุกที่ต้องมีน้ำกินน้ำดื่มที่บริสุทธิ์แล้วก็สะอาดด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ ถูกต้องค่ะท่าน
ค่ะ
AcharnCho นี่เล็งเห็นความสำคัญนะคะว่าทั้งชุมชนชาวบ้านรวมถึงน้องๆหนูๆเนี่ยต้องดื่มน้ำต้องใช้น้ำนี่แหละค่ะ
ถูกต้องค่ะ
เห็นบอกว่านะคะ เครื่องทำน้ำเนี่ยเสียท่านอาจารย์เลย
เฮ้ย
จัดให้เลย
โอ้โห
ซ่อมกันไปเลยค่ะ เอาแบบทุกคนเนี่ย
อาจารย์โชนี่ไงจะรัก
นอกจากน้องๆหนูๆเนี่ยจะใช้แล้ว ชาวบ้านยังใช้ได้ด้วยพี่สิค่ะ
โอ้โห ปลื้มอกปลื้มใจ
แน่นอน
ไม่มีใครรักไม่เป็นไรถูกหักหลังไม่เป็นไร
อาจารย์โชนี่ไงจะรักเอง รักดีดีอย่างนี้ อยู่ที่บ้านอาจารย์โช อยู่ที่บ้านอาจารย์โช
สายเลยค่ะพี่ตุ๊กติ๊ก
สายเปย์ค่ะ โอ้ขอบคุณอาจารย์โชด้วยค่ะอาจารย์โชนะคะ
ใช่ท่านอาจารย์โชชอบเปย์ให้นักศึกษาค่ะ ทุนการศึกษาให้น้องๆหนูๆ
น้องๆต่อแถวเลยนะคะรับรางวัลนะคะน้องๆก็มอง
ไม่มีใครรักไม่เป็นไร ถูกหักหลังไม่เป็นไร
อันนี้การแสดงชุดแรกของโรงเรียนเกาะลิบงนะคะ
อาจารย์โช นี่ไงจะรักเอง
น้องๆน่ารักมากเลยนะคะ
รักดีดี
ทุกคนน่ารักหมดเลยค่ะ
อย่างนี้
การแสดงเมื่อกี้
อยู
เป็นการแส่ดงที่ต้อนรับท่านอาจารย์โช
ที่บ้านอาจารย์โช
และคณะศิษย์ท่านอาจารย์โชใช่ไหมคะ
ถูกต้องค่ะพี่ตุ๊กติ๊กค่ะ
ค่ะ
อันนี้แค่เริ่มขนาดนี้นะคะ
แค่เริ่มพวกเราก็มีความสุขพวกเราก็ยิ้มตามน้องๆแล้วใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะพี่ตุ๊กติ๊ก เอาสองใบเอาสองใบ งั้นกลับมาเอาอีกนะ เอาให้คุ้มน้องๆบอกว่าเอาให้คุ้มค่ะ
ตัวอย่างที่ดีนั้นมีค่า มากกว่าคำสอ
เห็นภาพบรรยากาศแล้วรู้สึกปลาบปลื้มใจ
น ปฏิบัติให้เห็น
ถูกต้องค่ะใช่ค่ะ
ทำตนให้เป็นตัวอย่างทุกตอ
รู้สึก โอ้โห แสดงความยินดีกับน้องๆทุกคนเลยนะคะที่วันนี้เนี่ย
น ริเริ่มโครงการสอนน้องแทนคุณแผ่นดิน
ได้มาร่วมกิจกรรมดีๆและโครงการดีๆแบบนี้ค่ะ
ในถิ่นทุรกันดารและผู้ลี้ภัยรวมทั้งโครงการให้เธอกินเพื่อประชาชนทุกชุมชน
อาสายเปย์นะคะโอ้โห
เรียนท่านอาจารย์โช ธุวนันท์เทวพงษ์ไพศาล คณะศิษย์ นายอับดุลรอหีมขุนรักษากำนันตำบลเกาะลิบง และก็ ท่านแขกผู้มีเกียรตินะครับผู้นำคณะครู ผู้ปกครองทุกท่านนะครับวันนี้ โรงเรียนบ้านเกาะลิบงนะครับรู้สึกเป็นเกียรตินะครับ แล้วก็ยินดีอย่างยิ่งนะครับที่ท่านอาจารย์โช ธุวนันท์เทวพงษ์ไพศาลและก็คณะศิษย์นะครับได้มาทำกิจกรรมสอนน้องแทนคุณแผ่นดินนะครับซึ่งก่อนหน้านี้นะครับท่านอาจารย์โชก็ได้ มาเยี่ยมเยียนโรงเรียนนะครับแล้วก็ได้ให้ความอนุเคราะห์นะครับสร้างป้าย ให้กับโรงเรียนบ้านเกาะลิบงนะครับซึ่งสวยงามนะครับใครผ่านไปผ่านมาก็ทักนะครับว่าสวยนะครับแล้วก็ได้อนุเคราะห์นะครับในการ ซ่อมนะครับเครื่องกรองน้ำนะครับ เป็นมูลค่า 20,000 บาทนะครับในการซ่อมให้ สามารถใช้การได้นะครับนักเรียนโรงเรียนบ้านเกาะลิบงก็เลยมีน้ำดื่มนะครับทำการปรับปรุงแล้วก็สามารถที่จะให้ชาวบ้านนะครับมาใช้น้ำนะครับในโรงน้ำด้านหน้าได้ในวันนี้นะครับก็ยังมีกิจกรรมมาเพิ่มเติมอีกนะครับ มาทำกิจกรรมให้กับนักเรียนนะครับเอาของรางวัลมาให้นะครับชาวตำบลเกาะลิบงนะครับก็รู้สึกยินดีนะครับเป็นอย่างยิ่งเลยนะครับ ทั้ง ตัวท่านอาจารย์เองนะครับที่มีความอนุเคราะห์แก่นักเรียนในพื้นที่ที่ ทุรกันดารนะครับพื้นที่เกาะอุตสาหที่จะนำนะครับสิ่งต่างๆมาช่วยเหลือนะครับแม้ว่าจะ มาด้วยความยากลำบากนะครับสำหรับในวันนี้นะครับก็ต้องขอขอบพระคุณนะครับทางท่านอาจารย์โช ธุวนันท์เทวพงษ์ไพศาลนะครับแล้วก็คณะศิษย์นะครับแล้วก็ แขกผู้มีเกียรติทุกท่านนะครับเป็นอย่างสูงครับ ขอบคุณครับ
เรียนอาจารย์โจ ทวนันท์เทวพงษ์ไพศาลครับผม <coughs> ในนาม ตัวแทนชุมชนจากกระบงนายอับดุลโรอิมรักษากำนันตำบลกระบง ก่อนอื่นก็ต้องขอขอบคุณท่านอาจารย์โชเป็นอย่างสูงที่ ได้เดินทางมาเพื่อ เด็กของเราในชุมชนในวันนี้นะครับว่าเพราะว่าการมากอลิบงก็ถือว่า ถ้าจะมาจากข้างนอกก็ถือว่าลำบากนะครับลำบาก แต่คนในภายในก็เดินทางคือเป็นปกติของคนเกิดที่นี่แต่อาจารย์โจก็อุตส่าห์มา ให้ ป้ายโรงเรียนหรือว่าของกับลูกๆหลานๆเราในชุมชนในวันนี้นะครับ ผมก็ต้องขอบคุณเป็นอย่างมากครับที่AcharnCho และนิสิตที่มาในวันนี้ เพราะว่า พื้นที่เราก็เป็นพื้นที่ ที่อยู่ห่างไกลก็มีหลายพื้นที่ ที่ไม่ติดต่อกันตำบลเกาะลิบงก็มีสี่แผ่นดินเป็นพื้นที่พิเศษ และต้องขอบคุณอย่างหนึ่งเมื่อกี้ท่านอาจารย์โชได้ พูดในเรื่องของมาลิบงประทับใจทุกคนน่ารักเพราะคนลิบงคือเราอยู่อย่างเป็นชุมชนมุสลิม เป็นชุมชนเกื้อกูลซึ่งกันและกัน ความโดดเด่นของเกาะลิบงก็เป็นมิตรไมตรี จาก มิตรสหายจากต่างถิ่นต่างแดน และก็ มา เชิญชวน ทุกท่านนะครับ มาเกาะลิบงในวันนี้ ก็อย่าลืมเกาะลิบงในโอกาสต่อไปก็ต้องขอเชิญชวน ทุกท่านมาเยือนเกาะลิบงอีกครั้งหนึ่งต้องขอบคุณเป็นอย่างสูงขอบคุณครับ
ค่ะขอเสียงปรบมือให้ทั้งสองท่านด้วยนะคะ
ในโอกาสต่อไปนะครับ ขอเรียนเชิญอีกสักท่านหนึ่งนะครับนายวรกรกังหินนะครับ ตัวแทนคณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน โรงเรียนบ้านเกาะลิบงนะครับ ได้มาแสดงความรู้สึกนะครับ แล้วก็ขอกล่าวขอบคุณท่านอาจารย์โชสักเล็กน้อยขอเรียนเชิญครับ
ครับก็ต้องกล่าวคำว่าสวัสดีท่านอาจารย์โชและคณะ ศิษย์ทุกท่านนะครับที่ให้เกียรติกับ เกาะลิบงโรงเรียนบ้านเกาะลิบงซึ่งเป็นพื้นที่ที่ห่างไกล มากนะครับลำบากมากท่าน ก็อยู่ เล็งเห็นถึงความสำคัญเล็งเห็นถึงความลำบากของลูกหลานของเราซึ่ง เป็นพื้นที่ห่างไกลและก็การประสานต่างๆนี่ก็เป็นเรื่องของความลำบากผมในนามของกรรมการสถานศึกษาก็ยินดีเป็นอย่างยิ่งนะครับได้มีโอกาสได้ต้อนรับท่านและก็ทีมงานทุกคนและก็พี่น้องของเราก็ มาร่วมให้ความร่วมมือกับทางโรงเรียนเป็นอย่างดีนะครับในส่วนนี้ ทาง คณะ กรรมการสถานศึกษาก็เล็งเห็นว่าเป็นความยินดีอย่างยิ่งนะครับที่ได้ต้อนรับท่านทั้งหลาย เป็น ที่ให้ป้ายอย่างที่ท่านกำนันได้กล่าวมาแล้วผมในนามของกรรมการสถานศึกษาต้องขอขอบคุณท่านและทีมงานทุกคนไว้เป็นอย่างยิ่งขอบคุณครับ
ลำดับถัดไปนะคะ ก็ต้องขอเรียนเชิญค่ะ เป็นบุคคลสำคัญเลยนะคะ ถ้าเกิดไม่มีท่านก็คงไม่มีโครงการดีๆแบบนี้ค่ะ
ใช่ค่ะ ถูกต้องค่ะ
ใช่ค่ะ นั้นก็ขอเรียนเชิญนะท่านอาจารย์โชธุวานันท์เทวพงษ์ไพศาลค่ะ ขึ้นมากล่าวทักทายนะคะ กับคุณครูผู้ปกครองรวมถึงน้องๆหนูๆค่ะ เรียนเชิญค่ะ
สวัสดี ทุกคนนะ สวัสดีไปยังท่านกำนันสุดหล่อด้วย หุ่นดีมากสาวๆเรามองกันใหญ่เลย แอบได้ยินกระซิบข้างหลัง โอ้โหนี่กำนันที่นี่เหรอโหอยู่น่ากินจังเลย <laughs> เอาพิธีกรมาจริงไหม
จริงค่ะ
เมื่อกี้กำนันยืนแข็งเลยตรงนี้
นี่อะไรอะไรแข็งอาจารย์
แข็งแรง
อ๋อแข็งแรงแข็งแรง
ร่างกายกำยำล่ำสันแข็งแรงมาก <laughs> อย่าไปคุยวิชาการเยอะเพราะว่าเราทำงานข้าราชการแล้วมันก็คุยวิชาการทั้งวันทั้งคืนแล้ว
อ๋อ อืมใช่ค่ะ
เรามาทำอะไรสนุกสนานกันดีกว่าแล้วก็ ขอบคุณทีมอบต.ที่นี่ด้วย
ค่ะ
น่ารักทุกคนเลยต้อนรับอย่างดีเรามาที่นี่เป็นครั้งที่สองแล้วนะ
อืมใช่ ใช่ค่ะอาจารย์
ครั้งแรกเรามากินอะไรนะกุ้งมังกรอ่ะ
กุ้งมังกรค่ะ
กินเป็นไอซาซิปิอะไรนะ
ซาซิมิ โอ้โหไม่ได้เลยนะอาจารย์
นั่นแหละแล้วจิ้มไอวาซาบิอะไร
วาซาบิโอ้โห
นี่เวลาเรามาเราก็อยากมาเกาะลิบงตลอด
ค่ะ
จังหวัดตรังน่ารักด้วยของพวกนี้ที่มาแจกนี่มูลค่า น่าจะ10 กว่าล้านอ่ะ
โอ้โห10 กว่าล้านบาทเลยค่ะอาจารย์
เอาอยู่ที่เราประเมินมูลค่าเหมือนพระเครื่องอ่ะ
โอ้ โอ้
ใช่ไหมร้านมันก็มั่วไปเรื่อยไม่รู้เรื่องพิธีกร สะใจนะพิธีกรไม่รู้เรื่องเลย เดี๋ยวเราจะเปิดงานเราจะเปิดเฉยๆมีแค่อาจารย์โชว์ไม่ได้ ขอเชิญผู้หลักผู้ใหญ่ที่มาพูดเมื่อสักครู่นี้แล้วก็ใครอยากจะขึ้นมาเป็นเกียรติร่วมกันตรงนี้
มีความเพียรเป็นนิจลิขิตแห่งฟ้าหรือ หายใจคนที่ใกล้หมดลม อาจารย์โชนี่ไงจะรักเองรักดีดียังมี อยู่ที่บ้านอาจารย์โช อาจารย์โชนี่ไงจะรักเองรักดีดียังมี อยู่ที่บ้านอาจารย์โช อาจารย์โชนี่ไงจะรักเองรักดีดียังมี อยู่ที่บ้านอาจารย์โช อยู่ที่บ้านอาจารย์โช
อาจารย์โชว์สายเปย์ เดี๋ยววันนี้นะคะเราจะไม่เอากลับบ้านค่ะเดี๋ยวเราจะมาแจกน้องๆกันต่อค่ะ
เฮ้ยมึงถามกูยังวะ
เอาเหรอ
เฮ้ยมึงถามกูก่อนดิ
เอานะ
เฮ้ยมึงถามกูด้วยดิถ้ามึงให้แล้วกูไม่ให้เนี่ยอายเลยนะ
อ๋อไม่ได้ปรึกษากัน
ชื่ออะไรตกลงชื่ออะไร ว่าน ควาฮานอ๋อควาฮาน เฮ้ยชื่อคล้องกับทีมงานอีกแล้วชื่ออะไรนะ ควาฮานนี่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 คนนี้มานี่นี่ โอ้โหแต่ละคนมีคนชื่อคล้องหมดเลยชื่ออะไรนะ ควาฮานคนนี้ชื่อคอฮาน รากไม่ลงชอบวนขึ้นมา เอาไปอยู่ที่เดิม บุคคลทั่วไปผู้ชายที่อยู่ที่เกาะลิบงนี่เป็นผู้ชายที่ถือว่าเป็นผู้ชายระดับแบบปกติเป็นผู้ชายทั่วไปธรรมดามากเนี่ยกำนันอบตนี่เฉยๆทีมงานเราก็เฉยๆอาจารย์โชก็ยังเฉยๆเพราะผู้ชายคนนี้ เขาเป็นคนใส่กางเกงติดแอร์ ไม่เชื่อให้เขานั่งยองๆดูอ่ะนั่งยองๆดู อ่ะลองนั่งยองๆให้เพื่อนดู นั่งนั่งนั่ง นั่งลง ไหม ไหม เขาเป็นคนใส่กางเกงติดแอร์ คนอื่นจะอึดอัดหมดเวลาใส่กางเกงแต่เขาลมเย็นสบายที่สุด ไปที่ไหนลมก็โกรกเข้าของเขาเลย โอ้โหไปเจาะรูทำไมอะหนู ทำไมผอ.ไม่จัดกางเกงพละที่มีซิปให้เด็ก เนี่ยเด็กต้องเจาะรูเอาไว้เยี่ยวเอง คนนี้เขาไม่ใช่ใครเขาคือลูกชายทัพทิมที่หายไป
อาจารย์เดี๋ยวคนอื่นเขาไม่รู้
มึงออกมาดิออกมา
เดี๋ยวคนอื่นเขาไม่รู้ว่าไหนพี่ทัพทีมขอโชว์ตัวหน่อยค่ะ
ไหนนะพิมพ์อยู่ไหนมาสิ เอามานี่มานี่ เอามายืนดูมายืนดูว่าใช่ไหม กูว่าผัวมึงอยู่ที่เกาะลิบงนี่แหละ ผัวมึงต้องอยู่เกาะลิบงครับทิม อันนี้ลูกมึงแน่นอน อ่ะไปยืนกับแม่สิลูก ยืนกับแม่สิลูก ดีใจ สวัสดีครับคุณแม่ โอ้ย โอ้โหกระจายเลย โอ้โหกระจายเลย
โอ้โห
ทำตนให้เป็นตัวอย่างทุกตอน ริเริ่มโครงการสอนน้องแทนคุณแผ่นดิน
โอ้โหทุกคนเต็มที่มากเลย
ในถิ่นทุรกันดารและเป็นครู
เริ่มเลย 2,000
ไม่มีใครรักไม่เป็นไร ถูกหักหลังไม่เป็นไร
อาจารย์โชนี่ไงจะรักเอง รักดีดียังมี อยู่ที่บ้านอาจารย์โช ตัวอย่างที่ดีนั้นมีค่า มากกว่าคำสอน ปฏิบัติให้เห็นทำตนให้เป็นตัวอย่างทุกตอน ริเริ่มโครงการสอนน้องแทนคุณแผ่นดิน ในถิ่นทุรกันดารและเป็นครูผู้ให้ รวมทั้งโครงการให้เธออิ่มเพื่อประชาชนทุกชุมชน
ไม่มีใครรักไม่เป็นไรถูกหักหลังไม่เป็นไร
อาจารย์โชนี่ไงจะรักเอง รักดีดียังมี อยู่ที่บ้านอาจารย์โช สอนให้เธอได้รู้ว่า ดวงชะตาจงอย่าสน มีความเพียรเป็นนิจลิขิตแห่งฟ้าหรือจะสู้มานะตน ขยันประหยัดสื่อสารบวกกับความอดทน จะพ้นจากความยากจนไปชั่วนิดนิรันดร์คืนคนดีสู่สังคมต่อลมหายใจ คนที่ใกล้หมดลม
ไม่มีใครรักไม่เป็นไรถูกหักหลังไม่เป็นไร
อาจารย์โชนี่ไงจะรักเอง รักดีดียังมี อยู่ที่บ้านอาจารย์โช
ไม่มีใครรักไม่เป็นไรถูกหักหลังไม่เป็นไร
อาจารย์โชนี่ไงจะรักเอง รักดีดียังมี อยู่ที่บ้านอาจารย์โช
ไม่มีใครรักไม่เป็นไรถูกหักหลังไม่เป็นไร
อาจารย์โชนี่ไงจะรักเอง รักดีดียังมีอยู่ที่บ้านอาจารย์โช อยู่ที่บ้านอาจารย์โช อาจารย์โชนี่ไงจะรักเอง รักดีดียังมี อยู่ที่บ้านอาจารย์โช